ประโยคที่ว่าประเทศนี้ทุกคนที่มีนามสกุลราชาปักษากันหมดเลยหรือเป็นคำถามนะครับเป็นหนึ่งในมุกตลกที่ชาวศรีลังกาแต่งขึ้นแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังจากรุ่นสู่รุ่นแต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าตระกูลนี้เป็นผู้กุมอำนาจทางการเมืองอย่างเบ็ดเสร็จมาอย่างยาวนานแต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปีทำให้อำนาจของตระกูลราชาปักษาเริ่มสั่นคลอน
ความอดทนของชาวศรีลังกากับการบริหารประเทศของตระกูลราชาปักษาขาดสะบั้นลงไป พร้อมๆกับการเผชิญหน้ากับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี นับตั้งแต่การประกาศเอกราชจากอังกฤษ สภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ชีวิตในแต่ละวันต้องผ่านไปด้วยความยากลำบาก ไม่มีอาหารประทังชีวิตครบสามมื้อ ข้าวของที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีพ รวมทั้งยารักษาโรคขาดแคลนอย่างหนัก การออกมารวมตัวประท้วงและชูป้ายขับไล่ผู้นำ คือทางออกเดียวที่ประชาชนทำได้อย่างเป็นรูปธรรมในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเสียงก่นด่าของชาวศรีลังกาทั้งประเทศที่พร้อมใจกันชูป้ายและตะโกนข้อความโกตาโกโฮมหรือโกตากลับบ้านไปดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งโลกได้เห็นภาพที่ประชาชนลุกฮือบุกเข้าไปปักหลักในทำเนียบประธานาธิบดีและเผาบ้านพักของนายกรัฐมนตรี ภาพเหล่านี้ช่วยบรรยายถึงความคับแค้นใจของชาวศรีลังกาในยุคข้าวยากหมากแพงได้เป็นอย่างดี ทำไมศรีลังกาเดินมาถึงจุดนี้ได้และตระกูลราชาปักษาเป็นใครคงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในใจของใครหลายคน โกตาบายาราชาปักษาเป็นลูกคนที่ห้าจากทั้งหมดเก้าคนของดอนอาวินราชาปักษาอดีตสมาชิกสภาแห่งรัฐซีลอนซึ่งเป็นชื่อของศรีลังกาในอดีต ไม่เพียงแต่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเท่านั้นแต่ยังพ่วงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีเทคโนโลยีด้วย มหินทาราชาปักษาพี่ชายของโกตาบายาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีที่หวนกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในยุคที่น้องชายกลับมาครองอำนาจ พ่วงด้วยสามตำแหน่งรัฐมนตรีทางด้านนโยบายเศรษฐกิจศาสนาและวัฒนธรรมรวมทั้งการเคหะ ในสมัยที่มหินทาเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมีสมาชิกในตระกูลราชาปักษาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คนเข้าดำรงตำแหน่งในรัฐบาล ส่วนบาซิลราจาปักษาน้องชายอีกคนนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีคลังและกำกับดูแลงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนหลังจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลทวีความรุนแรงมากขึ้น
Think we, uh, we, they must give a fair chance to us.
แม้ว่าการถือ สองสัญชาติ ทั้งสหรัฐและ ศรีลังกาจะทำให้บาซิลไม่สามารถลงเลือกตั้งได้ แต่การแก้รัฐธรรมนูญโดยตระกูลราชาปักษาได้ช่วยเปิดทางให้เขาเข้าดำรงตำแหน่งในรัฐบาลได้ในที่สุด ขณะที่ชามาราชาปักษาพี่ชายคนโตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหลายกระทรวงไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการประมงและการชลประทาน ไม่เพียงพี่น้องตระกูลราชาปักษาสี่ในเก้าคนจะดำรงตำแหน่งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลเดียวกันเท่านั้น แต่รุ่นลูกรุ่นหลานยังเข้ามาดำรงตำแหน่งระดับสูงอย่างพร้อมเพรียง ลูกชายของชามาลชาชินตรากุมาราราชาปักษานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตร ส่วนลูกชายสองคนของมหินทาเคยมีตำแหน่งในรัฐบาลเช่นกัน ลักชมานามาราชาปักษาคนพี่นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกีฬาและเยาวชน โยชิธาราชาปักษาคนน้องนั่งเก้าอี้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ราชาปักษาเพียงตระกูลเดียวบริหารงบประมาณแผ่นดินมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ นอกจากนี้ยังถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของตระกูลการเมืองที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานกินรวบทั้งแผ่นดินและต้องพ่ายแพ้ให้พลังของประชาชนในท้ายที่สุด